อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุ
ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุท
ทโธ
โธ
วิ
วิชาจาร
ชาจาร ณสัมปันโน
ณสัมปันโน
สุข
สุข
โต
โต
โล
โลก
กวิทูอนุตต
วิทูอนุ ตตโร
โร ปุริสธรรม
ปุริสธรรมสารทิสัท
ราธิสัทธาเทวมนุสสานังพุ
ธาเท วมนุสานังพุทโธ
ทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันติ
ภะคะวะ ติสวาคาโต ภะคะวะตาธัมโม สันเทติโกอากาลิโกเอ
อาการิโก เอหิปัสสิโก
หิปัสสิโก โอปานายโกปัจจ
โอปนายิโก ปัจจ ตังเว
ตังเวทิตาโพวิญญูห
ทิตา วินยูหิติสุปฏิปันโน
ิติสุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังมีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุเนยโย
ปาหุนายโยทาขินายโยอัญชริกรณีโยอ
อาคิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรปุญญาเขตังโลกัสส
นุต ปุญญาเขตังโลกัสส
ติ
ติ มาเข้าไปข้างในเราไหว้พระเสร็จแล้ว เราก็จะเข้าไปข้างในไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ ใส่เข้าไปเลยครับผม เข้าไปเลย
ที่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นประตูทางเข้าในแล้วข้างในจะเป็นกำแพง
อ่ะ
ตรงนี้จะมีทางเข้าเนี่ย
อ่ะเหรอ เคยขึ้นไปไหม เออใช่ครับอ่า ห้ามเข้านะครับอ่าเข้าได้เขาไม่ให้เข้า นี่อุโมงค์ไงเหมือนกับอุโมงค์ที่
ที่นี่จะเหมือนอุโมงค์คงเป็น
อ๋อมีลำโพง
เหมือนที่ ที่ที่เขาจะติดไมค์ไว้
มีลำโพงใช่ไหม
เพื่อ ไว้เพื่อ ประกาศนะครับ
มาทางขวามือ
มันจะมีจุดห้ามเข้าแล้วก็เข้าได้นะครับ
ชยันโต
โอ
โพ
โม
ธิยามุเล
ริยา โพ เล
สัก
สัต
ยานังนันทิวัฒ
ยามัง หันเทวาทานโวเท
โน เอวังต
วัม วานิชโย
วังวิช โย โห
โหชิชยาสุชยมังคะเล
ทิ อาปาราชิต
อภิลาสิกบัล
ปัน
ลังเอสิ
เก ส
เสปะทวิภูคะเลอภิเสเกสันทโพอานังอาภาวะโตปะโมเทอิสุนัง ตามุมังหะลังสุมัทธังหังสุมุตังสุขโนสุโมโหโตสัสสุเยจันมัมมาจาริ ลานทินังขันยกัมมังวาจากัมมังปะทาขินังปะทาขินังมโนกัมมังวานิเตปะทาขินังปะทาขินานิกตวานิกปันตาเท ปะทาขิเน
ยันโต ปิยามุเลสักยานังนันทิวะอโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมะอะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิภูภะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาควาปะโตมโมทติสุนาคตังสุมังคาระสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตตสุยิทังพระมจาริสุปทาขินะกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินะมโนกัม มณิทิเต ขินาปทาขิ นิกตวะละละพันตาเท ปาทาคิเน